กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุทุกคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องมากินส้มมะม่วงมื้อนี้กินส้มมะม่วงบรรยากาศอยู่แคมป์น้ำคือเก่าพี่น้องแคมป์น้ำคือเก่ามื้อนี้ข่อยไปเอามะม่วงมาแต่ตลาดพี่น้องนี่มะม่วงมาแต่ตลาดโอ้โหจักสิส้มจักสิหวานพี่น้องข่อยยังบ่ทันได้กินพี่น้อง มาพี่น้องกินนำกันมื้อนี้แซ่บๆจักสิแซ่บจักสิส้มพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ากะขอบคุณขอบคุณหมดสุขุสุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยสำหรับช่อง YouTube ท่านใดที่ยังบ่ทันผ่านกะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ใดที่ผ่านไปแล้วก็ดีใจนำพี่น้องดีใจนำเด้อพี่น้องเอ้ยสู้ๆต่อไปพี่น้องมากินนำกันและก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีโชคดีตลอดไปหาเงินหาทองก็ขอให้ส่งให้ลาภให้ร่ำให้รวยถือหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องมากินนำกันพี่น้องมะม่วงมื้อนี้แซ่บแซ่บจักสิแซ่บจักสิส้มพี่น้อง นี่มีดข่อยกามาอยู่พี่น้องเอ้ยข่อยก้อยก้อยแจวนี่ก้อยแจวน้ำ น้ำปลาร้าพี่น้องน้ำปลาแดกบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันพี่น้อง อืมมะม่วงกะจักสิส้มจักสิหวานข่อยกะยังบ่ได้ซิมพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปหาหอยเดือพี่น้องเอ้ยมากินส้มนำกันก่อน ไปหาทุกมื้อหลายกะเมื่อยพี่น้อง เมื่อยไปหามาขายพี่น้องบ่ได้ไปหามากินเนาะพี่น้องเอ้ย หามาขายอืมว่าหลายกะน้ำลายแตกเลยพี่น้องไมค์ข่อยก็บ่ได้ใส่ข่อย เป็นจังไดมันบ่ค่อยได้ยินเสียงพี่น้อง อืม เบิ่ง โอ้ยแบ่ผู้ใดมาฮ้องแบ่แบ่แถวนี้ โอ้ย น้ำลายไหลก่อนแหละพี่น้องเอ้ย อืมคำใหญ่ๆพี่น้องสิส้มหรือสิหวานมะม่วงนี่ข่อยก็ยังบ่ทันได้เคยกิน สิบพันกีบพี่น้องสิบพันกีบก็คือหนึ่งหมื่นกีบ หนึ่งหมื่นกีบ เป็นเป็นเงินบาทเท่าไหร่ อืม จื่อบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย คุมื้อนี้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งห้าสิบพันกีบพี่น้องมา คำใหญ่ๆแซ่บๆนำกันพี่น้อง อืม อืม เสียงชนันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นอย่างเป็นยาประสัน อืม กรอบดีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าข่อยบ่ได้ใช้ไมค์คือสิบ่ได้ยินเสียงกรอบ บ่ได้ยินเสียงหย่ำเลยพี่น้องบ่ได้ใช้ไมค์ อืม แจ่วหวานๆพี่น้องจะมันมันเข้ากันคักปานหยังแจ่วกับแจ่วปลาร้าปลาแดกบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ตายน้ำกินคอยอยู่ใส่บ้านนี้พุ่นทางหลังพุ่น น้ำกินสมาอยู่ไก่แต่หายมานำพี่น้องเอ้ย ขอยย่านคอยแค้นมะม่วง กรอบๆพี่น้องกรอบๆคันแม่นคอยใส่ไม้นี่ก็สิได้ยินเสียงชัดเจนอยู่พี่น้องแต่ว่าคอยบ่ได้ใส่ไม้ ก็เสียงกรอบก็สิบ่ค่อยได้ยินปานใดพี่น้อง หวานพี่น้องหวานโพด โอ้ย เบิ่งตอนปลาแดกข่อย อืมอืม เบิดนี่สองหมื่นกีบ สองหมื่นกีบพี่น้อง ชาวพัน มันบ่ส้มบ่ได้พี่น้องเอ้ยมังม่วงอีหยังอันนี้ อืม เพิ่นนำมังม่วงอีหยังมาขายก็ว่าสิได้กินส้มๆมันก็บ่ส้มบ่ได้จ้อย โอ้ย ส่งนอนทันทีเลยพี่น้องไอ้บ่ทันได้กินฮอตข้าวอันเพลซ้ำมื้อนี้นะ เอาน้ำก่อน คอยหายน้ำมานำ บรรยากาศก็ยังยังหนาวอยู่พี่น้องยังบ่ทันร้อนปานใด โอ้ย ยังบ่ทันกินข้าวเพลพี่น้องเอ้ย ใส่ไม้มันบ่ดังพี่น้องมันเป็นอีหยังข่อยบ่เข้าใจ ข่อยก็เลยบ่ได้ใส่ไม้ไม้ข่อยก็ถือมานำข่อยลองมาแล้วมันบ่ดังนี่ข่อยถือมานำอยู่ แต่ข่อยบ่ได้ใส่ สีมลมพี่น้องเอ้ย ถ้าเสียงบ่ดังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ยามว่าลมมันพัดเสียงหดไปหมด ก้อยใส่กระป๋อมเด้พี่น้องเอ้ย อืม มื้อหน้าค่อยสิไปหากระป๋อมมาก้อยใส่พี่น้องโอ้ย หมดเท่านั้นพี่น้อง อาหารบ้านนอก ถ้าใครก็ได้กินก้อยปลอมเลยพี่น้องเอ้ย รู้จักรสชาติว่ามันแซ่บแซ่บแห้ง แซ่บแห้งแซ่บหลาย แต่ก่อนข่อยเป็นไข้พี่น้องข่อยเป็นไข้ก็กะ หายดีแล้วเริ่มหายดีแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยเป็นไข้มาหลายมื้อข่อยกะ โอ้บ่ได้ค่อยลงคลิปลงคลิปกะจังใดแล้วพี่น้อง แต่มื้อนี้บ่ต้องห่วงพี่น้อง หายดีแล้ว อืม มันใหญ่หลายมันก็หย่ำยาก เต็มปาก อืม ในเขาบ่ทันใหญ่ นี่แหละในของเขาพี่น้องเอ้ย ที่แรกคอยว่าแม่นมะม่วงกระสอ อุ้ย บ่แม่นเด้อพี่น้อง มะม่วงอีหยัง มันก็ส้มบ่แห้งนะพี่น้องพอดีกินแซ่บ ส้มบ่แห้งบ่ได้ แต่ค่อยมักส้มๆส้มๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บรรยากาศตอนใกล้สิค่ำแล้วแหละพี่น้อง สามโมงแลง บ่ฮู้เป็นหยังพี่น้องเวลากินแล้วอันนี้บ่อยากกินถ่ายมัน ต้องได้ทิ่ม บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง บรรยากาศลมๆหนาวๆพี่น้องรักษาสุขภาพในเด้อทุกคนเลย คิดฮอดคิดถึงเป็นห่วงกันทุกคนแหละปีใหม่นี้ก็ให้ร่ำรวยมันสุขทุกคนพี่น้องผ่านกฎกันทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับผู้ใดที่บ่ทันผ่านก็ เป็นกำลังใจให้กันและก็สู้ต่อไปพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ผ่านแล้วก็ ดีใจน้ำดีใจน้ำพี่น้องดีใจน้ำหลายๆ อืม หาหมากใหญ่ๆ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็ขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างยิ่งพี่น้อง ขอบพระคุณมากๆที่ให้กำลังใจกันมา ตลอดพี่น้องเอ้ยเป็นเพื่อน กันมา อย่างยาวนาน มั่นคงพี่น้อง อืม แจ่วหวานๆพี่น้องเอ้ย ปลาแดก นัวๆสิมันเหม็นจังหน่อย อืมมันเข้ากันคักพี่น้องกับมังม่วงนะ อืม อืม บ่เห็นหมากใหญ่ หาหอยเดือก็ได้พี่น้องหมานกูมือกูมือ หามาขายพี่น้องเอ้ย โลห้าสิบพันถ้าเป็นเงินไทยก็หมื่นหนึ่ง <laughs> บ่แม่น โลถ้าเป็นเงินไทยก็ร้อยหนึ่งพี่น้อง เป็นเงินลาวก็ห้าหมื่น ห้าหมื่นเพิ่นเด้บ่แม่นถือๆแต่แต่เป็นเงินบาท ร้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้ขายดีอยู่พี่น้องได้ขายดีอยู่ อืม อ่ะ ปักพริกมันลงคอข่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาคำเดียวยาพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นก็อยากซื้ออยู่พี่น้องเอ้ยหอยเดือ แต่ว่าข่อยส่งไปให้บ่ได้พี่น้อง ส่งไปให้บ่ได้ ถ้าข่อยส่งไปให้ได้ข่อยบ่ขายดอกพี่น้อง ให้กินซื่อๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ขายดอก แบ่งกันกินพี่น้อง เผ็ดซะเหลือเกินคำสุดท้ายพี่น้อง คำสุดท้ายแล้วล่ะ ยังหลายพี่น้องเอ้ย อืม ทีแรกขอว่ากินหมด มันก็บ่หมดนะพี่น้อง อิ่มคักอิ่มแน่พี่น้องเอ้ยสงสัยสิบ่ได้กินข้าว เพลแล้วแหละ มันกลายเพลแล้วพี่น้อง โอ้ย มันกลายเพลแล้ว แซ่บพี่น้องแซ่บขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องเอ้ยทาง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศก็ขอบคุญขอบคุณคือกันแหละพี่น้องปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยมีเงินใส่หลายๆสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องไปก่อนเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดี